เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะกับนวัตกรรมล่าสุดจาก L'Oreal Paris นะคะ นวัตกรรมนี้จะเป็นการพลิกโฉมและปฏิวัติความงามค่ะ กับการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ซึ่งครีมของเราในครั้งนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากการทำเลเซอร์ค่ะ จริงๆแล้วเราดูตั้งแต่ปัญหาผิวตั้งต้นของผู้หญิงนะคะ ปัญหาของเราก็มีอย่างที่เราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย รูขุมขนที่กว้างขึ้น แล้วก็ผิวหน้าที่นับวันมันจะไม่ค่อยเต่งตึงนะคะ ในเรื่องนี้ L'Oreal Paris เล็งเห็นค่ะ และเราหาทางออกหาคำตอบมาให้ทุกท่านแล้วกับ L'Oreal RevitalLift Laser X3 ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราย้อนคิดถึงผู้หญิงอย่างพวกเรา ทุกวันในการทำงานเวลามันผ่านไปเร็วมาก เราทำนั่นทำนี่ไลฟ์สไตล์เราเร่งรีบค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่ผู้หญิงปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่หันไปดูแลผิวด้วยวิธีที่เห็นผลค่อนข้างเร็ว เช่นการทำเลเซอร์ค่ะ นอกจากเลเซอร์แล้วยังมีอีกมากมาย ซึ่งเอาจริงๆปอก็ตามไม่ทัน แล้วปอเชื่อว่าหลายท่านก็ตามไม่ทันนะคะ วันนี้เราจึงได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้ว่าเทรนด์ในการดูแลผิวหน้าตอนนี้มีอะไรบ้างค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเลเซอร์และสุขภาพผิวพรรณค่ะ นายแพทย์ชนทวัฒน์สุวรรณปิยศิริค่ะ คุณหมอคะ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงไอ้พวกทรีทเมนต์ต่างๆนะครับ หรือว่าหัตถการหรือการรักษาต่างๆ มันก็มีเยอะแยะนะครับ แต่คราวนี้คือถ้าเราเลือกแบบ top 5 หรือว่าที่เป็นที่นิยมนะครับ 5 อย่าง อันนี้ที่เรียงไม่ใช่ว่าอันดับนะไม่ใช่โบท็อกซ์มาชนะฟิลเลอร์ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็น top 5 ของที่มักจะมีลูกค้าหรือมีคนไข้มารับการรักษาในสถานบริการ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมีอยู่ 5 อย่างนี้นะครับ อย่างแรกคือโบท็อกซ์นะฮะ อันนี้เราคุ้นอยู่แล้วนะครับ โบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ IPL RF แล้วก็ Thread Lift หรือว่าการร้อยไหมนะครับ พอพูดถึงโบท็อกซ์ก่อนนะครับ โบท็อกซ์อันนี้อย่างที่เราทราบมันเป็นจริงๆมันเป็นชื่อแบรนด์นะฮะ เพราะว่าไอตัวโบท็อกซ์นี่มันก็คือชื่อของไอตัวสารเคมีจากบริษัทหนึ่ง มันมีอีกหลายบริษัทนะครับ เช่น Dysport มี Neuronox เยอะแยะ แต่เรียกสั้นๆว่าโบท็อกซ์แล้วกันนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เข้ามาเจ้าแรกนะครับ โบท็อกซ์ก็คือเป็นสารซึ่งเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะลดหรือว่ายับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นรอยย่นส่วนไหนก็ตาม ถ้าเกิดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อนั้นมากๆนะครับ เช่นรอยย่นหางตาที่เรียกว่าตีนกานะครับ รอยย่นบริเวณหน้าผากที่เวลาเราเครียดหรือเราอ่านหนังสือแล้วเราขมวดคิ้วที่เรียกคุณฉงนนะฮะ กับอีกอันนึงคือเวลาสายตาสั้นแล้วก็เลิกคิ้วหรือเป็นอากัปกิริยารอยย่นพวกนี้มันเกิดจาก action หรือการทำงานของกล้ามเนื้อ เจ้าโบท็อกซ์เนี่ยจะ มีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นเวลากล้ามเนื้อทำงานน้อยลงเนี่ยรอยย่นก็เกิดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของโบท็อกซ์ก็คือใช้ในการคลายกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ลดริ้วรอย แต่ลดริ้วรอยได้ชั่วคราวนะครับ เพราะโบท็อกซ์อยู่ไม่นานมันก็หมดฤทธิ์นะฮะ อันที่2นะครับก็คือตัวฟิลเลอร์นะครับฟิลเลอร์หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกง่ายๆคือสารเติมเต็มก็มีหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากยุโรปจากอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หลักการของฟิลเลอร์มันต่างจากโบท็อกซ์คือว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะใช้ในการเติมเต็มหรือลดริ้วรอยในบริเวณที่ไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อทำงานมากเกินไปนะครับ เช่นร่องแก้ม ร่องแก้มไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อแต่เกิดจากเราสูญเสียฟิลเลอร์ตามธรรมชาติเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนะครับไอ้ตัวฟิลเลอร์อันเนี้ยนะครับจะเป็นตัวทดแทน นอกจากไอ้พวกริ้วรอยต่างๆ เช่นร่องแก้มแล้วเนี่ยพวกแผลเป็นหลุมนะครับ ซึ่งบางทีทำเลเซอร์มานานก็ไม่ตื้น เราฉีดฟิลเลอร์ไปฟิลเลอร์ก็สามารถทำให้แผลเป็นตื้นขึ้นได้นะครับ อันที่ 3 ก็คือ IPL นะครับ เมื่อกี้ 2 อันแรกเราพูดถึงเรื่องฉีดอันที่ 3 จะเป็นเรื่องแสง IPL เนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่เลเซอร์ มันเป็น Light Intense Pulse Light เป็นแสงความเข้มสูงนะครับ พอพูดถึง IPL เนี่ยเราก็มักจะนึกถึงไอ้พวกหน้าใสอย่างเดียวนะครับ ก็แน่นอน IPL เป็นนวัตกรรมหน้าใสที่เป็นตัวท็อปนะครับ แต่นอกจากหน้าใสแล้วเนี่ย IPL มันทำได้มากกว่านั้นนะครับ ตัว IPL เนี่ยตัวแสงที่มาจาก IPL เนี่ยมันจะมีหลายความยาวคลื่น เวลาเราเลือกใช้เนี่ยมันจะมีตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองแสง ถ้าเราต้องการให้หน้าใส เราก็ใช้ฟิลเตอร์อันหนึ่งให้แสงมันลงตื้นๆหน่อยนะครับ เวลาแสงลงตื้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำลายพวกเมลานินที่ทำให้เกิดหน้าหมองคล้ำนะครับ แต่ถ้าเราเลือกฟิลเตอร์ให้แสงมันลงลึกเนี่ยนะครับ ตัวแสงของ IPL เนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะครับ สามารถใช้ในการกำจัดขนได้ เพราะมันลงลึกถึงรากขนนะครับ เพราะฉะนั้น IPL เนี่ยมีที่ใช้มากกว่าหน้าใสนะฮะ อันที่4นะครับก็คือ RF RF นี่คือ Radio Frequency นะครับ มันก็คือเป็นคลื่นความถี่เดียวกับคลื่นวิทยุ RF เนี่ยจะใช้ในการยกกระชับนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับ ก็คือตัวที่เด่นๆที่มาอันแรกเลยคือ Thermage นะครับ แต่คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีการยกกระชับโดยใช้อัลตราซาวด์นะครับ แต่เขาก็จัดอยู่ในกลุ่ม RF เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Ulthera ที่เรารู้กัน พวกนี้หลักการคือว่าไอ้ตัวคลื่นไม่ว่าจะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์หรือคลื่น RF เนี่ย เวลามันลงไปในชั้นผิวหนัง พวกนี้มันจะลงลึกนะครับ มันจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน แล้วตัวคอลลาเจนเนี่ยมันจะช่วยในการยกกระชับ เพราะฉะนั้นการทำ RF ทำให้เกิดหน้าใสไหม RF ไม่ได้หน้าใส RF ได้ผลในแง่ยกกระชับ เพราะว่ามันต้องการการกระตุ้นในส่วนลึกนะครับ ในคนไข้ซึ่งหน้าคล้อยไม่มากนะ การทำ RF เนี่ยสามารถได้ผลเกือบเท่าการยกกระชับหน้าโดยศัลยกรรมนะครับ นอกจากผิวหน้าแล้วเนี่ยมันทำบริเวณอื่นที่มีการหย่อนคล้อยได้ เช่นหน้าท้อง หรือว่าไอ้ตรงท้องแขนนะครับ อันสุดท้ายคือการร้อยไหมนะครับ ร้อยไหม thread lift มันก็มีตั้งแต่ไหมทองไหมธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับ หลักการของการร้อยไหมคือว่ามันใช้ในการยกกระชับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนไข้บางคน ทำไอตัว RF ไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความร้อนจะกลัวแพ้ความร้อนจาก RF เราก็ใช้ในการใช้ร้อยไหมแทนได้ เพราะว่าร้อยไหมเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยมักจะถูกกว่าการทำพวก RF หรือ Ulthera นะครับ แล้วก็การร้อยไหมเนี่ยมันมีข้อซึ่งมันเหนือไอตัว RF หรือว่าอัลตราซาวด์อย่างหนึ่งคือว่าอย่างที่บอกคือว่า RF หรืออัลตราซาวด์เนี่ยมันจะไม่ได้หน้าใส แต่เวลาร้อยไหมเราจะสังเกตว่าเวลาร้อยไหมเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากยกกระชับแล้วเนี่ยผิวมันจะดูใสขึ้น เพราะว่าการร้อยไหมเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้มีการสร้างคอลลาเจนบริเวณนั้น และมีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นนะครับ เหมือนผิวหน้าเราก็ได้รับสารอาหารมากขึ้นมันก็ดูใสขึ้น อันนี้เป็นข้อดีนะครับ คราวนี้การทำทรีทเมนต์หรือว่าทุกอย่างมันย่อมมีข้อเสีย นะครับ ข้อเสียของโบท็อกซ์อย่างแรกคือว่าอย่างที่บอกคือว่าโบท็อกซ์เนี่ยมันต้องฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นถ้าฉีดผิดมัดเนี่ยมันเกิดผลข้างเคียงไม่พึงประสงค์ได้นะครับ เช่นอาจจะเกิดปัญหาหนังตาตก อาจจะมีปัญหาเวลายิ้มไม่เท่ากัน คิ้วโก่งไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือโบท็อกซ์เนี่ยมันต้องฉีดบ่อย มันอยู่ประมาณ 4-6 เดือนเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฉีดบ่อย มันก็ค่าใช้จ่ายในการฉีดแต่ละครั้งก็ค่อนข้างสูงนะฮะ ฟิลเลอร์ ข้อเสียของฟิลเลอร์อันนี้เราคงทราบ เพราะว่ามันมีข่าวครึกโครมไม่นานมานี้นะครับ เช่นฉีดฟิลเลอร์แล้วเข้าไปในเส้นเลือด มีปัญหาเส้นเลือดอุดตัน มีปัญหาตาบอดนะครับ ใช้ฟิลเลอร์คุณภาพไม่ดีฉีดแล้วช็อกตายอย่างที่เป็นข่าวนะครับ หรือว่าฉีดฟิลเลอร์บางทีไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเลือด แต่ฉีดฟิลเลอร์ปริมาณมากเกินไป ฟิลเลอร์ไปกดเบียดเนื้อเยื่อบริเวณนั้น เกิดเนื้อเยื่อขาดเลือดเกิดเป็นเนื้อตายขึ้นมา อันนี้ก็เป็นปัญหาของฟิลเลอร์นะครับ IPL เป็นแสงความเข้มสูง เพราะฉะนั้นปัญหา IPL ก็คือเรื่อง burn ยิงแรงมากเกินไปในคนไข้ผิวคล้ำหรือคนไข้เพิ่งออกแดดมา อาจจะมีปัญหา burn ได้ ถ้า burn หรือไหม้จาก IPL ถ้า burn ไม่มากประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็หาย แต่ถ้า burn มากเนี่ยบางทีมันเป็นเดือนหรือเป็นปีกว่าจะหายนะฮะ RF นะครับ RF นี่มันจะเป็นความร้อนนะครับ มันใช้ความร้อน เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าใช้ความร้อนมากเกินไป หรือคนไข้ผิวบาง หรือวางหัว RF แนบไม่แน่นมากเกินไปเนี่ย มันจะมีปัญหาไหม้ที่ผิวได้ และไหม้ของ RF เนี่ยมันจะไหม้ลึกกว่า IPL มันจะขึ้นเป็นตุ่มน้ำหรือบางทีเป็นรอยบุ๋มนะฮะ แล้วก็ร้อยไหมนะครับ ร้อยไหมนี่ปัญหาก็เยอะแยะนะครับ ตั้งแต่เริ่มจากการใช้ไหมที่คุณภาพไม่ดี การทำหัตถการที่ปลอดเชื้อไม่เหมาะสม อาจจะมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อ ร้อยไปแล้วหน้าไม่เท่ากัน หรือว่าหลังสุดมีปัญหา คนไข้ไปร้อยไหม แล้วกลับไปเนี่ยคนไข้มีปัญหาปากเบี้ยว แล้วก็มีปัญหาเป็นฝีขึ้น ปรากฏว่าหมอเขาอาจจะร้อยลึกเกินไป มันเป็นร้อยเข้าต่อมน้ำลาย นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหาก็ต้องไปผ่าตัดเอาออกก็เป็นเรื่องเป็นราวยกใหญ่นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัว IPL นะครับ เพราะว่า IPL เนี่ยมักจะเป็นเครื่องมือที่ถูกมองข้ามว่า IPL ได้ใสอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะครับ อย่างที่บอก IPL มันทำได้มากกว่าหน้าใสนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองแสงที่ทำให้แสงมันลงลึกเนี่ยระดับที่แสงมันลงลึกเนี่ยมันจะลงไปถึงชั้นหนังแท้ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ เพราะฉะนั้นเวลาทำ IPL ไปแล้วคอลลาเจนถูกกระตุ้นสร้างขึ้นได้ ผิวหน้ามันดูมีริ้วรอยลดลงได้ เพราะว่าริ้วรอยมันเกิดจากคอลลาเจนมันเสื่อมสลายไปใช่ไหมฮะถ้ากระตุ้นคอลลาเจนได้เนี่ยริ้วรอยมันดีขึ้นได้ ถึงแม้จะไม่ดีเท่าฉีดโบท็อกซ์ก็ตาม แต่มันก็ดูดีขึ้น แน่นอนการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เราจะได้ผลคือว่าพวกรูขุมขนจะดูกระชับขึ้นนะครับ พวกกระพวกฝ้าแน่นอนอยู่แล้ว IPL เรื่องสีนี่มันมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ใต้ตาคล้ำก็เหมือนกันนะครับ คราวนี้ผิวคล้ำจากแสงแดด IPL นี่ช่วยได้นะครับ ถ้ายิงพลังงานต่ำๆและไม่แรงมากเกินไป เพราะถ้าเกิดผิวแพ้แดดหรือว่าผิวกำลังคล้ำจากแดดมายิงแรงเกินไปก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือมัน burn ได้นะครับ และ IPL ใช้ในการกำจัดขนได้นะครับ เพราะฉะนั้น IPL เนี่ยจริงๆเป็นเครื่องมือที่มีลูกเล่นเยอะแล้วแต่ว่าเราจะใช้คุณประโยชน์ไหนจาก IPL ในการรักษานะครับสำหรับในส่วนของผมก็คงมีแค่นี้ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณนายแพทย์ชนธวัฒน์สุวรรณปิยสิรินะคะ คุณหมอได้มาให้ความรู้กับเรานะคะ ถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ Botox Filler IPL RF แล้วก็ร้อยไหมค่ะ ถ้าฟังดีๆจะทราบว่ามันมีข้อดีด้วยแล้วก็ข้อเสียด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ประเมินกันเอง แต่ว่าถ้าข้อดีที่ปอชอบปอว่า IPL น่าจะเปรี้ยวในจุดที่สามารถเติมเต็มได้สร้างคอลลาเจนแล้วก็ลบเลือนริ้วรอยรวมทั้งรูขุมขนกระชับนะคะ มันก็มีคำถามตามมาอีกว่าบางคนไม่กล้าจริงๆค่ะคุณหมอคะที่จะทำเลเซอร์ หรือว่าไม่สบายใจที่จะทำศัลยกรรมใดๆ มีทางออกไหม มีค่ะ L'Oreal Paris ของเรามีทางออกแล้วก็มีคำตอบให้กับทุกท่าน ที่อยากจะมีผิวพรรณที่สวยสมบูรณ์แบบแต่ไม่อยากเลเซอร์นะคะ และวันนี้ปอได้รับเกียรติจากแขกท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งบินตรงมาจากปารีสเพื่อมาให้คำตอบกับพวกเราเลยค่ะ และท่านจะบรรยายเป็นภาษาฝรั่งเศส ดังนั้นเรามี เกือบพูดคำว่าวุ้นแปลภาษา แต่จริงๆแล้วคือเครื่องนะคะแปลภาษาอยู่บนโต๊ะนะคะ วิธีใช้ง่ายมากค่ะ ใส่แล้วกดเปิดจบค่ะนะคะ และตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะพบกับท่านค่ะ ยินดีต้อนรับคุณอลิซาเบธบูฮาดาน่าค่ะ Scientific Director จาก L'Oreal Paris ค่ะ สวัสดีค่ะ
Bonsoir tout le monde. Hello, hello, bonsoir. Je suis ravie d'être parmi vous ce soir. C'est ma première fois en Thaïlande et à Bangkok. Donc, je suis très contente d'être parmi vous pour vous livrer la plupart des secrets qui se Cache derrière nos nouveaux soins et un nouveau soin en particulier, cette technologie que nous appelons maintenant la crème laser. Alors pourquoi la crème laser?
และในครั้งนี้ดิฉันจะนำ
Vous allez me demander.
เสนอ
Mais en fait, le marketing nous demande toujours de repousser, repousser les limites de l'efficacité.
ครีม ซึ่งเป็นการพัฒนาการ จากเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์
Chaque année, dès que c'est possible, on nous demande de travailler des formules beaucoup plus efficaces. Et ça, grâce à toute la technologie qu'on développe chez L'Oréal, grâce à toutes les molécules exclusives que nous avons chez L'Oréal, eh bien, c'est devenu possible.
ซึ่ง ครีมตัวนี้ ได้มีส่วนประกอบจากการพัฒนาและค้นคว้า
Oui, on peut aller plus loin, plus loin qu'un anti-rides classique, grâce à une molécule que vous connaissez peut-être déjà, en tout cas vous avez dû en entendre parler, c'est le Proxylane.
วิจัยทางด้านเทคโนโลยี ซึ่ง มีโมเลกุล ซึ่งเรียกว่า โพไซเล น
Alors, je ne vais pas vous faire toute l'histoire et toutes les études cliniques sur le Proxylane, parce que ça prendrait beaucoup trop de temps.
ดิฉันขอนำ เสนอเรื่อง ราวความ เป็นมา ของ
Juste en quelques mots, c'est une molécule qui a été développée il y a déjà une douzaine d'années.
โพไซ เลน ที่เราได้ค้นคว้า ค้นพบขึ้น มา
Donc
เมื่อ 12 ปีที่แล้ว
c'était dans les années 2000 en fait. Le Proxylane est né d'une période où il était particulièrement important de développer des nouvelles molécules qui ne nuisent pas à l'environnement.
ได้มีการทดลองค้นคว้าโดยมีกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมี ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการสกัด สาร
Donc c'était la période où L'Oréal a beaucoup, beaucoup investi dans la chimie des sucres,
เคมีสีเขียวหรือสารสกัดจากต้นบี ช โดยมีองค์ ประกอบของ
car la chimie des sucres permet de synthétiser des nouvelles molécules sans solvant organique, donc
โพลิเมอร์น้ำตาลหลาย ชนิด ที่มีคุณสมบัติทางชีววิทยา
dans l'eau,
ในชั้นผิวเดอร์มิส
ce qui est quand même particulièrement intéressant pour la protection de notre environnement.
และ เอปิ เดอร์มิส
Alors, qu'est-ce qu'il avait d'intéressant, ce Proxylane, au départ? Il a été sélectionné parce qu'il a une capacité incroyable
ตอนนี้เราจะมาดูถึงความที่น่าสนใจของตัว
à booster les glycosaminoglycanes.
โพไซเลนนี้ว่า
Alors, les glycosaminoglycanes, c'est quoi?
สามารถทำอะไรได้ บ้าง กับผิวหนังของเรา
C'est la substance fondamentale du derme. Ici, vous voyez avant et après,
ลองดูภาพทั้ง 3ภาพให้
en présence de Proxylane, de 3% de Proxylane,
ดี คือการเปรียบเทียบก่อนและหลัง
on a ici en bleu foncé cette matière qui vient remplir le derme.
ภาพ แรกนะคะ
Alors ça, c'était la raison pour laquelle, au tout début, on a commencé à s'intéresser au Proxylane.
เป็น ช่องว่างระหว่างภายนอกเซลล์
Et puis, année après année,
ก่อนและ หลังใช้
on a augmenté le nombre d'études cliniques, on a pu s'intéresser à ce que ce Proxylane faisait d'autre dans le derme, et ce qui fait le mieux,
ครีมที่มีโพซิ แลน ก่อนใช้นั้นจะมีช่องว่างที่มีความ กว้างเยอะ
eh bien, c'est la nouvelle synthèse de fibres de collagène.
เมื่อใช้แล้ว ตัวนี้จะช่วยเติมเต็มช่องว่างภายนอกเซลล์และ
Ici, vous voyez le témoin
ปรับโครงสร้างผิว
et
ทำให้ผิวสดใส เปล่งปลั่งสม่ำเสมอความเนียน
la peau qui a été soumise à 3% de Proxylane. Alors, les toutes petites fibres ici que vous voyez en vert, qui sont vraiment très très fines, que vous ne voyez pas ici,
ใน ภาพสีเขียวนั้น
eh bien, ce sont justement des nouvelles fibres de collagène, le collagène 3, qui est le collagène qui vient remplir le derme et qui va lui donner toute sa tonicité, toute son élasticité.
คือเส้นใยของการ สร้างคอลลาเจน โดยมีโพซิลาน 3% เข้าไปช่วยเพื่อปรับโครงสร้างและเพิ่มตัวคอลลาเจนในผิวหนังให้เพิ่มขึ้น
Quelques années plus tard, nous avons continué à faire des recherches sur ce Proxylane et sa capacité à booster la synthèse du collagène. Eh bien, vous voyez ici, en gris clair, des nouvelles fibres de collagène. Ce sont des fibres d'ancrage. Alors, des fibres d'ancrage, c'est ce qui sert à l'épiderme à se fixer sur le derme.
ในภาพสุดท้าย จะเห็นได้ว่า ตัว ไฟเบอร์จะหนา
Bien, bien tenu comme ça,
แน่นขึ้น
c'est ce qui va permettre d'avoir une bonne tonicité de la peau.
เป็นการฟื้นฟูผิว เสริมสร้างตัวการ
Parce que si l'épiderme est bien ancré dans le derme, on a une très bonne tonicité et un joli rebondi de la peau.
สร้างเซลล์ ใหม่
Alors ça, c'était l'efficacité du Proxilane dans le derme, et c'était particulièrement intéressant parce que lorsqu'on souhaite se comparer au meilleur de la technique, la référence actuellement, ce sont, comme nous l'a dit notre dermatologue,
นั่นคือประสิทธิภาพของโพซิ ลาน ที่ช่วย ในการทำให้ผิว เต่งเด้งเต่งตึง รูขุมขนก็จะครอบ
toutes les techniques issues de la lumière, des lasers, parce que en stimulant ce derme, on va avoir une synthèse de collagène.
ชับขึ้น แล้วก็มีส่วน ดีเมื่อเปรียบเทียบกับการทำ
Mais c'est pas tout.
เลเซอร์ IPL
Lorsqu'on utilise un laser, on est capable également d'avoir une efficacité au niveau de la régénération de l'épiderme. Alors d'abord, on va devoir aller abîmer un peu cet épiderme pour le forcer
เมื่อ2 ปีที่แล้วเราได้ทำการทดลองฟื้นฟูสภาพผิวโดย
à se régénérer. Alors
ใช้
l'avantage lorsqu'on est en cosmétique, et avec le Proxilane notamment, c'est qu'on n'est pas obligé d'aller
โพไซ เลน โดยมีการทดสอบ ทั้งจากผิวหน้า
abîmer l'épiderme pour forcer cette régénération.
จากห้อง ทดลอง และ
En fait, on va avoir une régénération qui va démarrer
ผิวที่หน้าขาว จะพบได้ว่าในการทดสอบผิว
simplement toute seule.
หน้า โพไซเลนจะเป็นตัวเสริมสร้างกระบวนสร้างเซลล์ใหม่ของ
Là, vous le voyez, nous avons fait trois types d'études, ex vivo,
เนื้อเยื่อ
en culture de cellules et in vivo, et toutes ces trois types de démonstrations aboutissent au même résultat.
ที่ถูกทำลาย
La peau est naturellement capable de se réparer après une blessure, mais lorsqu'elle est incubée en présence de Proxilane,
ผิวหนังก็จะได้ถูกซ่อมแซมและสร้างขึ้น เมื่อ ใช้โพไซเลน
eh bien, ça va deux fois plus vite. Donc, conclusion, s'il y a juste un message que je voudrais que vous reteniez ce soir en rentrant chez vous, c'est que le Proxilane, il a vraiment une action
ผลสรุป ของการใช้โพไซเลน
comparable, calquée à celle des styles biologiques d'un laser, puisqu'en fait, il va être capable de jouer au niveau du derme en produisant, en stimulant la synthèse de collagène,
สามารถทำให้ได้ ผลลัพธ์ ใกล้เคียงกับการ
et au niveau de l'épiderme
ทำเลเซอร์ IPL
en produisant,
และในบาง
en suractivant la régénération de l'épiderme.
ชนิด
Donc ça, c'était très très intéressant, bien sûr,
ก็อาจจะดีกว่าการทำ IPL
mais on a voulu aller plus loin, parce que chez L'Oréal, on veut toujours plus, comme les femmes,
RevitaLift
toujours plus pour avoir plus d'efficacité.
Laser X3 คือการรวมส่วน ผสมที่มีประสิทธิภาพสูง
Et donc, on a associé ce Proxilane à 3%, pardon, avec l'adénosine
ทั้ง 3 อย่าง คือมี โพไซเลน
et le LHA.
อะดีโนซีนและตัว LHA
Alors, ces deux molécules sont particulièrement intéressantes parce qu'elles viennent compléter l'efficacité du Proxilane. Alors, tout ça, c'est très technique. Je crois que je vais vous laisser regarder un petit film
ซึ่งเมื่อนำ
très joliment fait pour bien comprendre l'action de ces trois molécules
สารทั้ง 3 อย่างมารวมตัวกัน จะทำให้เกิดประสิทธิภาพ
sur la peau.
ในการลดเลือนริ้วรอยได้ถึง 3 เท่า
Après plus de 7 ans de recherche, les laboratoires L'Oréal ont donné naissance à une molécule biomimétique, le Proxilane. Puissant actif anti-âge, le Proxilane agit dans l'épiderme, la jonction dermo-épidermique et le derme. Il redynamise les mécanismes biologiques. Le Proxilane a été hautement concentré à 3% dans Revitalift Laser X3 pour 3 actions à 3 niveaux. En surface, il corrige minutieusement les rides. Il agit dans les couches profondes du derme et cible les fibroblastes.
Stimulés, les fibroblastes synthétisent davantage de fibres de collagène pour redensifier le derme. La peau est plus ferme, plus élastique. Le Proxylane agit également au niveau de la jonction dermo-épidermique. Il multiplie les fibres d'ancrage pour renforcer le réseau de soutien de la peau et remettre les tissus en tension. La peau est visiblement et immédiatement transformée, le visage est comme remodelé. Entrez dans une nouvelle ère de soins, celle de Revitalift Laser X3 de L'Oréal Paris.
Alors c'est un très joli film, mais vous savez, c'est pas seulement la magie de la science, comme ça, c'est vraiment une efficacité réelle qui a été démontrée.
เป็นภาพยนตร์ เกี่ยวกับ เรื่อง การเดินทางของเส้นใยไหม ใน
Je vais revenir un tout petit peu sur les deux autres molécules qu'on lui a associées au Proxylane,
ฉันขอกลับมา สู่ ตัวผลิตภัณฑ์อีกครั้งหนึ่ง
très rapidement.
The Laser Cream
Pardon. Voilà, alors le lipohydroxyacide, qui est une des molécules qu'on a associées au Proxylane, est une molécule qui est exclusive chez L'Oréal, puisque c'est nous qui l'avons développée.
ขอ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Lipohydroxy ตัวนี้จะ ช่วยในการ ฟื้นฟูสภาพผิว
Et cette molécule est particulièrement intéressante parce qu'elle va être capable de resurfacer la peau.
และหลังจาก การทดลองในห้องทดลอง
Comment est-ce qu'elle fait ça?
จะพบว่ามีประสิทธิภาพ
Eh bien, en fait, elle a des propriétés pro-desquamantes.
ดีกว่าการใช้สารที่ชื่อว่า Salicylic
Donc, elle va être capable de couper les petits liens, ce qu'on appelle le cornéodesmosome, entre deux cellules.
Acid 7 เท่า
Alors, pourquoi c'est intéressant? Parce que d'abord, on va avoir un effet de resurfacing assez immédiat, mais aussi parce qu'en fait, on va créer des petits chemins à l'intérieur de l'épiderme, des petits tunnels qui vont permettre aux autres molécules de pénétrer un peu plus profondément dans l'épiderme.
แล้วตัว LHA ยังช่วย ในการผลัด เซลล์ผิว
Ça, c'est le premier point.
จากการทดลองบนผิวหนัง
Deuxième point, c'est qu'on va avoir une accélération
จะพบว่าสามารถเห็นผล
du renouvellement de l'épiderme.
ได้ในวันแรก
Donc, on va avoir une peau qui va être transformée en surface, une action sur l'épiderme qui va être boostée
ที่ใช้ LHA
en association à ce que fait déjà
จึงเป็น ตัวที่ช่วยผลัดเซลล์สิว
le Proxylane.
ในชั้น Epidermis ได้
Deuxième molécule qu'on a ajoutée, parce qu'elle était également tout à fait complémentaire du Proxylane, c'est l'adénosine, dont vous avez déjà probablement entendu parler, puisqu'on en a mis dans d'autres produits L'Oréal Paris,
ดี ตัวโมเลกุล ที่ 2ที่จะอธิบายคืออะดีโนซีน อะดีโน ซีนนั้น เป็นตัวกระตุ้น โปร คอลลาเจน 1
qui va booster la synthèse de collagène 1.
จาก การทดลอง
Donc c'est pas tout à fait le même collagène que le collagène 3, il est lui aussi dans le derme.
จากผิวหน้าโดยการวิเคราะห์จาก ภาพ นี้นะคะ
Et pourquoi c'est important de booster? Pour avoir vraiment un réseau de collagène particulièrement
ตาม ตาราง จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ 2
tonique, élastique, et pour avoir un effet anti-rides.
จะพบว่าอะดีโน ซีนจะช่วยเสริม
Parce que ce que veulent les femmes, c'est que ça se voit à l'extérieur, elles veulent une correction des signes de l'âge.
สร้าง โปรคอลลาเจน และเพิ่ม ตัวโปรคอลลาเจนขึ้นในผิวหนังได้ดี
Donc là, vous voyez que in vivo, on a fait des analyses d'empreintes à 12 semaines, et vous voyez que versus placebo, on a une amélioration des rides qui se fait semaine après semaine lorsqu'on utilise l'adénosine.
ริ้วรอยก็จะดูลดเลือนลง
Voilà, je voulais faire ce petit retour rapide sur les deux actifs. Mais comme on disait il y a 3 secondes,
โดยตัวอะดีโนซีนนั้นจะไปเพิ่ม
ce qui intéresse les femmes, C'est quand même l'efficacité sur la peau.
คอล ลลาเจน และสร้างคอลลาเจนใน ผิวหนัง
Et ce qu'on sait très bien faire chez L'Oréal Paris, c'est des études cliniques parce qu'on a énormément de collaborations avec des dermatologues, en interne, en externe.
ให้ดีขึ้น
Et donc, je vais vous parler maintenant de l'étude clinique, une des études cliniques que nous avons réalisées sur ce produit. Donc, tout d'abord, un échantillon de 53 femmes âgées de 45 ans et plus, donc qui avaient des signes de l'âge tout à fait homogènes.
อันดับแรกเลยนะคะ เป็นการทำการทดลอง จากผู้หญิง
Et bien, ce qu'on a vu,
53 คน อายุระหว่าง
au bout de 4 semaines d'utilisation de notre soin Laser X3, eh bien, c'est une augmentation
45-65 ปี จะพบได้ว่าผิว เด้งดึง ทันที
de la tonicité, de l'élasticité et de la fermeté.
นะคะ โดยผิวดู ดีมีสุขภาพ
Alors ça, c'est en 4 semaines, mais vous pouvez voir ici que
ความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น อีกทั้ง กระชับขึ้น
lorsque nous avons fait des mesures au torquemètre, donc c'est un outil de mesure qui est utilisé, qui est une méthode publiée, reconnue par tous les scientifiques, et bien on a déjà une amélioration de cette tonicité dès la première application de crème. Donc les femmes étaient très très contentes.
โดย 85% ของผู้หญิงที่ได้ทำการทดลองจะมีความผิวตึง
Deuxième action, le resurfaçage. On s'en parlait tout à l'heure, c'est vraiment quelque chose d'important pour les femmes.
การทดลอง ที่ 2 หลังจาก
Elles veulent sentir
การใช้ครั้งแรก
un effet de surface dès les premières applications.
จะสังเกตได้ว่า
Et ça, on le voit très bien ici sur ces répliques de peau qui ont été faites à T0, T2 semaines,
ดูเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด
T4 semaines. Vous voyez un lissage de la surface de la peau. Et ça, c'est ce qui va expliquer qu'en fait, après 4 semaines, on a une amélioration
หลัง จากที่ได้ใช้ครีมนี้แล้ว 4 อาทิตย์
de la visibilité des pores, donc des pores de moins en moins visibles. Et ça, c'est quelque chose de très, très important pour les femmes dans l'aspect vieillissement.
โดยเฉพาะ
C'est vraiment les premiers signes qu'elles ont envie de corriger.
นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผิวหน้าของผู้หญิงเมื่อรวม
Et bien, vous voyez une diminution dès 4 semaines.
และครีมก็จะทำให้ดูผิวหน้าดูเล็ก
On note également, bien sûr, une texture de peau qui va être lissée, comme resurfacée, comme l'action d'un laser.
ลง และผิวหนังก็ จะดูเรียบเนียน ขึ้นหลังจากการใช้4 อาทิตย์
Troisième action, action importante, corriger les rides,
อันดับที่ 3 เกี่ยว กับเรื่องริ้วรอยที่ดูลดเลือน
puisqu'on parle bien d'un anti-âge et chaque femme peut avoir des intensités de rides peut-être différentes, mais en tout cas, elles veulent toutes corriger les rides, et notamment cette petite ride
แสดงภาพเปรียบ เทียบก่อนและ หลัง จะเห็นได้ว่า หลังจากใช้ไปได้แล้ว
qu'on voit apparaître sous l'œil, qui est particulièrement difficile à corriger, puisqu'il s'agit d'une ride, tout d'abord de vieillissement chronologique, mais aussi une ride d'expression.
4 อาทิตย์ ริ้วรอยก็จะดูลดเลือนลง
Donc c'est particulièrement difficile de corriger ce type de ride.
ไม่ว่าจะ เป็นริ้ว รอยตื้นหรือริ้วรอยที่ลึก
Si on y arrive, ça marche aussi sur tous les autres types de rides qui sont plus faciles à corriger. Donc là, vous voyez que l'étude clinique a permis de montrer une efficacité significative. Vous voyez,
ผู้หญิงที่ทดลองใช
avant traitement,
้
après 4 semaines
ครีมนี้ มีความพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ดีหลังจากที่ใช้มาแล้ว
d'utilisation de la crème Laser X3, vraiment une très très visible efficacité au niveau des rides de la patte d'oie et de la ride sous l'œil.
4 อาทิตย์
Des femmes vraiment très très satisfaites. Alors, et les équipes de recherche dans tout ça? Les équipes de recherche très satisfaites aussi se disent,
ทั้งหมดนี้เป็นการค้นคว้า วิจัย
eh bien, allons-y, tentons le challenge.
ของ L'Oréal
Tentons le challenge d'une étude clinique vraiment pionnière,
เพื่อที่ จะมาปรับปรุง ในตัว The Laser Cream
une étude qui comparerait l'efficacité du soin plus le sérum
และเราก็ได้มี การทดลองโดยการเปรียบ ทียบ
Suivi 3 séances d'IPL chez le dermatologue.
กับ การทำ IPL
Alors ça, c'était une étude vraiment challengeante. Lorsqu'on a démarré, on s'est dit, bon, bah, on l'a fait, si ça marche, on a de la chance. Si on a la moitié de l'efficacité d'un IPL, on a beaucoup de chance. Si ça marche pas, eh ben, c'est pas grave, on aura fait progresser la science. Donc on a fait une étude clinique très sérieuse avec 2 groupes de femmes,
เรา ได้ทำการทดลอง
au total plus de 100 femmes, 107 femmes très exactement, qui avaient 40 ans et plus et qui avaient des signes du vieillissement similaires au niveau du contour des yeux.
กับผู้หญิง ประมาณ 107 ท่าน ที่มีอายุประมาณ 40 ถึง
Donc le premier groupe de femmes a reçu 3 sessions d'IPL, donc
60 ปี และมี ริ้วรอยใกล้เคียงกัน
3 sessions espacées de 1 mois chacune, hein, chez un dermatologue dont c'était l'activité de faire
กลุ่มแรกกลุ่ม A ใช้การทำ IPL 3 ครั้งใน 12 สัปดาห์
de l'IPL. D'ailleurs, ça se passait en Thaïlande. Donc c'est vraiment une étude qui a été faite chez vous, qui est tout à fait représentative de l'efficacité que vous allez pouvoir constater.
กลุ่มที่สอง โดยใช้ RevitaLift Laser X3
Et l'autre groupe, toujours en Thaïlande,
เซรั่มและครีม
a reçu donc la crème plus le sérum à utiliser
ใน 12 สัปดาห์ โดยการ ทดลองนี้
tous les jours, 2 fois par jour, donc matin et soir, pendant 3 mois.
ทำขึ้นในประเทศไทย
Donc la même durée que celle de l'étude chez le dermatologue.
เป็นเวลา 3 เดือนโดยใช้วัน ละ 2 ครั้ง
Alors à votre avis, quel type de résultat avons-nous eu? Alors je ne vous laisse pas durer le suspense.
ผลลัพธ์ ที่ได้
Je vous révèle les résultats.
ค่ะ
Eh bien, en fait,
ตามภาพประกอบนี้
si on regarde le critère des pores,
จะเห็น ได้ว่า
du lissage des rides, eh bien, il n'y a